สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อก็มีเกษตรกรเพิ่นมาเอาหญ้าพี่น้อง แฟนครับเพิ่นมาห้างใดก็มาสอบถามนะครับเด้อ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
มาแต่ไสเนาะ
มาแต่อุดรครับผม
อุดรเนาะอุดร เขาเลี้ยงหยังบ่
เลี้ยงควายครับ
โอ้มีควายเนาะควายยักษ์ตัว
มีอยู่ 4 ตัวครับ
โอ้ควายสี่ตัวบ่หลายเนาะ
4 ตัวบ่หลายครับ
เพิ่งเลี้ยงใหม่บ่
เพิ่งเลี้ยงใหม่ครับ
ควายสายพันธุ์บ่
บ่ครับควายธรรมดา
โอ้ควายบ้านๆเนาะ
ครับควายบ้านๆ
ควายบ้านๆเนาะ
ครับผม
หม่องเขาปลูกมีหญ้ามีน้ำบ่เนาะหม่องสิปลูกหญ้านี่
หม่องสิปลูกหญ้านี่
มีน้ำบ่ คิดว่า
บ่มีครับแต่ว่ามีสระอยู่
โอ้มีสระอยู่เนาะ
ครับเป็นสระเป็นนี่อยู่แต่ว่า มื้อวานนี่ก็ฝนตกอยู่แต่ว่าบ่รู้บ่ทันได้ออกไปเบิ่ง
โอ้แต่ว่ามันก็สิบ่โหงหรอกเนาะ
ครับแต่ว่าตกอยู่หมู่บ้านยามมื้อแลง
น้ำสาเฮาหลายบ่บัด
น้ำสามีสาสองหน่วยก็หลายอยู่ครับเต็มสระอยู่
โอ้อันพื้นที่ที่เขาปลูกนี่เพียงบ่ให้หน้าที่ปลูก
เป็น slope ค่อยๆ
บ่เป็นเอียงเนาะ
ครับเอียง
ถ้าไม่เป็นเอียงน่ะคือเฮาไปอันเฮาไถไว้แล้วไป
ไถไว้แล้วครับไถไว้แล้ว
ปั้นละไป
ยังครับยัง
ถ้าเป็นลักษณะน่ะคือเฮาปั่น
ปั่น
ปั่นรอบแรกก่อน
ครับผม
เราเอาท่อนพันธุ์ไปหว่านให้มันทั่ว แล้วก็ปั่นรอบสอง แล้วเขาจังพรมน้ำเอาเพราะว่าน้ำมันเอียงถ้าเฮาไปสูบน้ำใส่มันอาจสิบ่ได้เนาะ
มันสิไหลถิ่ม
มันสิไหลถิ่มก็คือเฮาเฮ็ดแบบปลูกแห้งเอา
ครับ
ปลูกแบบแห้งเอา
ครับ
ขอย่ามเพิ่นเอาพี่รถก่อนย่ามพี่เลย
อ้อ
ถอยไปอีกก็ได้ตัว ถอยมาฮอดกองพี่ ถอยมาเลย พอแล้วพอแล้ว มีน้ำบ่หม่องเขาปลูก มีน้ำบ่
เขามีน้องสาอยู่แต่ โคก
โอ้โคก
ดินสวนดินสวน
ฮะคือแบบนี้บ่ ถ้าจะให้มันเกิดดีต้องปลูกน้ำเด้แบบมีน้ำ เขาไถไปแล้วไป
ครับโอ้ยไถหลายเทื่อแล้ว
โอ้แบบผงๆเลยมันบ่ เห็น ผง หันผงเฮารถไถนั่นปั่นซะก่อน ปั่นรอบนึงแล้วเอาในว่าน
ครับ
เอาในว่านแล้วจังปั่นกบอีก แล้วจังสูบน้ำใส่ธรรมดา สูบคือสูบหดนะบ่แม่นสูบขังเด้
เอาลอตเตอรี่ปั่นอยู่บ่ปันยาม
ก็ลอตเตอรี่แหละ
ลอตเตอรี่ปั่นดินซะก่อนรอบแรกปั่นให้มันเสมอ บัดนี้เฮาไปว่านท่อนแล้วว่านให้ทั่วเน้นว่านให้ทั่ว
บ่ต้องใส่กระสอบเอาใส่รถเลย
บัดนี้ โอ้ใส่รถไปเลยแหละใส่กระสอบ
เอาว่างซะก่อนเอาตัวนี้ว่างก่อน
เดี๋ยว
มองเฮาสิไปปลูกอยู่ไสเนาะ
อันสวนฟาร์มอันของอันผู้ใหญ่เพชรบ้านนาดีหมู่16
บ้านนาดีเนาะ
นาดีหมู่16ผู้ใหญ่เพชรผู้ใหญ่ลุงศักดิ์นะ
แต่ว่าปลูกน้ำมันให้เกิดดีเท่านั้นล่ะ
เอา พร้อมน้ำเพราะว่า
ค่ายดำ
บ่
ว่าสิเฮ็ดที่แรกว่าสิเอาสูบใส่ตะวันรอบท้องนะว่าสิเอาสปริงเกอร์อยู่นี่กำลัง
ให้มันเฮาไปว่านเดียวเนี่ยคือใส่สปริงเกอร์ก็ได้
ลงสักวัน
โอ้ยถ้าได้ยาวซะนี่เนาะ
เก่งก็รีกระสอบจะเอาบ่ได้เอาบ่กระสอบเพื่อที่แม่มา
บ่เปรียวดอก
เราขึ้นเหยียบแล้วก็สิเอาดีมากให้กัน
ขึ้นเหยียบเสี
แล้ว
ยกกล้วยไปกล้วยมามันก็ยุบลงไงดอก เขาเจ้ามาเอาหญ้าพี่น้อง มาเอาหญ้าไปปลูกด้วยพี่น้องเด้อ ถ้าว่าตากแดดบ่เหี่ยว
ครับ
มีเสือกบ่ล่ะจงเสือกไว้บ่ล่ะ
เสียบคนนี้หัว
เสือกมัดไหมเหยียบสนลงก็ได้หำ
มันยังเหยียบ
ขอบคุณมากครับก่อนครับ
เพิ่นมาเอาหญ้าพี่น้อง มาเอาหญ้า ไปทางเก่าเก่า สำหรับผู้ต้องการอยากได้หญ้าเด้อพี่น้องเด้อก็ยังมีพอได้อยู่ เพราะว่าหญ้าช่วงนี้ก็พอดีตัดพี่น้อง ก็ยังเฮ็ดพันธุ์ได้อยู่ หันรอบหน้าบัดนี่บ่ได้ง่ายเด้อบัดพี่น้องรอบหน้า เพราะว่ามันเข้าหน้าฝนแห้งๆนี่น้ำมันขังนี่มันสิบ่ค่อยได้พี่น้อง แต่ช่วงนี้ก็ยังบ่อยากขึ้นอยู่ เพราะว่าถ้าน้ำขังหลายมันก็บ่อยากแพร่ ช่วงนี้มันแล้งมันก็เลยมันแพร่จักหน่อยอยู่พอได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ต้องการจะได้หญ้า ก็ ยังมีเหลือหลายอยู่พี่น้อง เพิ่งมา 4-5 เจ้าแล้วพี่น้องมาเอาหลายมื้อแล้วล่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็มา ว่ามัน 2-3 เจ้าพุ่นบ่พี่น้อง นี่ ก็ตัดไปหลายแน่ละ ก็ยังเหลืออยู่ สำหรับช่วงปลูกหญ้าเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้คันเข้าช่วง หน้าฝนแห้งๆน่ะมันก็ ระบายน้ำบ่ค่อยตกมันก็บ่ค่อยติดพี่น้อง สำหรับผู้ใดมีที่ว่างๆก็ยังบ่มีพันธุ์หญ้าก็ มาเด้อพี่น้องเด้อมาเอาเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็เด้อครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ